ไป inside โรงเรียนเด้
โอ้ลูกอยากให้ไอ้สติ๊กเข้าไปข้างใน
ครับ
โอ้ยดอกบัดที่กูลูกคือให้กูอยู่แต่ในรถ
หืม
เวลากูไปส่งนะ
ไอสติ๊กบอก
เออ
เมื่อเมื่อเช้าไอสติ๊กบอกบ่ไม่ต้องไปเด้
เออ
เอนเจสสิก้าบอกอ๋อดีใจมากคิดว่าสิไป inside โรงเรียนเด้อ
เจ
อีหลี
โอ้ลูกคิดว่าแต่สิบเข้าไปข้างใน
ครับ
ก็เลยดีใจป้าแต่งตัวไหม แต่ง
สรุปแล้วบ่ไปฟิตเนสปิด
ฟิตเนสปิด
ครับ
บาป อืม
จีเดน
กูสั่ง มาเคียบ พี่กับแม่ละ
เป็น
มามามานั่งกับลูกอยู่พี่มามาคุณครูปานมาครูพละโอ้ยเนาะกูละงึดไหล แล้วอาจารย์ติ๊กบอกว่าแล้วก็ครูครูพละอยู่ที่นู่นก็แต่งตัวแบบนี้เลยว่า
มีคน
สัน
Have have the kid time new P E teacher? I said yep. Because just post the story this morning.
<laughs> มีคนถามว่าสติ๊กมาเป็นครูพละคนใหม่สิ
I think บอกครับ เสียงแปลกๆ
เป็นอะไร ดูสิมันอยากให้พ่ออุ้มมูเจ้าขามันอยากให้พ่ออุ้ม เป็นอะไรเจเดนฮะ เป็นอีหยังมันเป็นอะไร แม่กินกาแฟดีกว่ากูฆ่าแต่ดาลูก
เออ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 
เอ้า บักบ้า
อยู่นี่
กูงึดหลายอยากให้อุ้ม
เดี๋ยวมึงไปเต้
เอ้ยเนาะกินกาแฟมาเด้อ
I think that that is on it.
เออทีกับพ่อน่ะมือเจ้าขา นอนกับพ่อได้ไม่มีปัญหาไม่มีขวดนมไม่มีเต้าไม่มีปัญหา นอนบนอกพ่อกอดพ่อ สบายมากแต่กับกูเนี่ยนะลบแล้วก็ลบอีกขา ขาขาฟาดขึ้นฟ้า เอาหนาลงมาจุบเต้าอยู่มองนี้อ่ะ ไม่แค่นั้นยังไม่พอมืออีกข้างหนึ่งจกตาแน่จกจมูกบ้าง อีกข้างหนึ่งบางทีมันก็เอามาหมุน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 ติ้วติ้วหัวนมกูอยู่มองนี่แม่เจเด่นแม่ เออ ท่าที่สองก็พูดเอาขาไปอีกข้างหนึ่งเอาหัวมาหมองนี่มืออีกข้างหนึ่งจกสะดือแม่หมุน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 มันเป็นอีหยัง อยากถามพลังเธอมันเป็นอีหยัง เป็นเพราะมันกันเบิดสุคนนะโลกโลดลูกแล้วก็ได้ เป็นหลายมากนั่นก็คือกับเจสสิก้าเด้อเจเดนกับเจสสิก้าเนี่ยเป็นแบบโอ้โหมันเหมือนก๊อปปี้กันออกมาเลยสองคนนี่นะเอ้าอีหลีมือเจ้าขา มันดื้อ ดื้อดื้อดื้ออีหลีเดี๋ยวค่อยดูเจเดนว่าจะดื้อในบรรดาลูกที่เลี้ยงมาทั้งหมด
ครับมามิ
ตอนเด็กๆนะคะณตอนนี้เด้อช่วงอายุช่วงอายุถึงซ้ำเจเดนเนี่ยยังไม่มีใครสู้เจสสิก้าได้เจสสิก้านี่ติดอันดับเลยเรื่องความดื้อ อีหลีเด้ มันเป็นอะไรฮะอาจารย์
อาจารย์
มาให้อย่างอาจารย์
ไปส่งลูก
ไปสอนลูก
บอกสวัสดีทุกคนเด้อผมเป็นไอสติกผมอาจารย์ไม้
เป็นอาจารย์ไหม
ทุกคนสิวิ่งห้ากิโลเมตรก่อน
ปฏิโทพร้อมอัพแลนหากิโล
ที่เฮ็ด push up หนึ่งร้อยเด้อ
ว้า
ครับเสร็จแล้วสิเล่นฟุตบอลกับแบดมินตันเด้อ
กับแบดมินตัน
ครับ
แบดมินตัน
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 โบแบนแบดมินตันนี่กินเอาเนี่ยเอ้ามันบีกินได้หน่อยเดียวเอง
กินmon bébé.
กินแบ่งออกมาจากเจเดนเอ้ย
Il enlève le chapeau.
กินกาแฟหรือยังมือเจ้าขา
Il enlève le chapeau. Mmh, yeah. Oh. Mmh. Mmh, le chapeau. เอออาจารย์ใหม่ มึงเป็นอาจารย์อะไร
แต่งตัวจังซี่กูคือสิเป็นทรงอันนี้แหละ แม่บ้านอยู่สนามกอล์ฟ
อาจารย์ติ๊กต็อก
ใส่ใส่ใส่คืออยู่ดอกนับเป็นอย่างหลวงพ่อต้องมาใส่หมวกอันนี้
บอกให้หลวงพ่อไอ้อยากไอ้สติ๊กใส่
หลวงพ่อใส่สุดอีหยังมื้อนี้
เอาอุ้มใส่สูทสีขาวกับกางเกงสีดำนี่
standard
อืม
บอบ่อุ้มบ่อุ้ม
เจสสิก้า พี อี
บ่อุ้ม
เอาใส่อันนี้อยู่อาหาร Is with เปียกเด้เบิ้ง is เปียกแล้ว inside ใส่อยู่ปากมันเปียกบ่
มันไม่เปียก มันเปียกได้ไม่เป็นไร
บ่ได้ Look in the bag. เอาเอาเอา I go get my bag in the car.
เก็บกินนั่นเออนั่นละเก็บกินเอาโลดนั่นละพิจารณาเบิ่งอยู่เด้พิจารณาดูมันกินได้บ่น้ออันนี้โอ้มันคือตกที่ดินแล้วเนาะอืมจังใดดีเนาะโอ้โอ้แนวตัวกูบ่มักตัวนี้โอ้อันนี้อู้คือตอนหน่อยเอาซิมเบิ่งหยับหยับหยับเอาซิมบ่ถือซิมไหมมันอยากอยู่กับไอ้สติ๊กลูกอยากอยู่น้ำโอ้ยเนาะอันผู้พ่อก็ได้
Jessica.
มาค่ะหมูเจ้าขากินกาแฟนั่งบีแซ่บแซ่บบอกว่ามีผู้ใดขายของได้หลายๆถ้าแบ่งกำไรให้นางบีน้ำเด้อคุณลางคนแบบว่าทำตัดวิดีโอคลิปของนางบีไปลงแปะไม่ถึงยอดวิวแค่หลักพันเองนะคะทุกคนยอดวิวหลักพันนะนางบีย้ำแต่ขายของเปิด affiliate ไปของนางบีดึงตะกร้าของนางบีไปขายได้ของสิบสามชุดชุดละห้าร้อยแปดสิบบาทได้ค่าคอมไปพันห้า
I, I do photos.
โคตรอีหลีเด้
I will post on TikTok.
เจสสิก้านี่เป็นไห้หรือเด้อ
Look at Jensen.
She asked you go to the room too?
I went inside, yeah.
Her room class, I mean.
Yes. I went all around the school this morning.
เบิ่ง มือเจ้า อีหลีติ
อีหลี
ทำไมไอ้สติ๊กไม่ให้ลูกติดกระดุมเสื้อดีๆ
บอกสวัสดีให้ไลอาจารย์เจนซี่
ฮะ
I go say hi to the อาจารย์
อ๋อวันนี้หลวงพ่อใส่กางเกงขายาวแม่ไม่เห็นเพราะว่าแม่อยู่กับน้องในห้อง หลวงพ่อใส่กางเกงขายาวค่ะวันนี้
Inside the gold chain too. You can see or not?
ใส่สร้อยคอ
You can see or not on the photo?
Yes ใส่สร้อยคอเนี่ยเบิ้ง
Uh,
เบิ้งใส่สร้อยคอ
and Jessica บอกปิดปิดอันนี้
ให้ปิดกระดุม
กับหลวงพ่อบอกอยากเปิดเด้ โอ้โมเบเบเจ
โอ๊ย กู มันเป็นอีหยัง
เฮ้ย